เดินทางกับคุณรถไฟ รถไฟจะไปไหนนะ ปูนปูนชึกชักชึกชัก ปูนปูน โอ้โอนั่นใช่คุณกุ้งหรือเปล่านะ ใช่ใช่ ไปกันเลย
ไปไหนน่ะ รอฉันด้วย รอฉันด้วยสิ
เออ ใช่คุณไข่ดาวหรือเปล่าครับ ใช่ใช่ใช่ไปกันเลย ใช่คุณข้าวสวยหรือเปล่าครับ ใช่จ้า ไปกันเลย ใช่คุณแครอทหรือเปล่าจ๊ะ ใช่ใช่ ไปกันเลย ใช่คุณลุงข้าวโพดหรือเปล่าครับ ใช่แล้วจ้า งั้นไปกันเลย นี่ใช่คุณถั่วลันเตาหรือเปล่า ใช่ใช่ งั้นไปกันเลย ใช่คุณส้มฝาแฝดหรือเปล่าครับ ใช่จ้า
ใช่จ้า
งั้นไปกันเลย ถึงสถานีปลายทางแล้วครับ เชิญคุณกุ้งครับ คุณไข่ครับ และคุณข้าว แล้วก็คุณแครอทด้วย จากนั้นก็คุณลุงข้าวโพด คุณถั่วลันเตา คุณถั่วลันเตาครับ คุณถั่วลันเตาครับ เย้ แล้วก็คุณฝาแฝด คุณส้มนั่นเอง เชิญเลยครับ โอ้โอ ปิ่นโตออกมาด้วย มีอะไรบ้างนะ ไหนลองเปิดดูสิ จะมีอะไรนะ โอ้โห มีข้าวผัด ไข่ดาว แล้วก็มีส้มด้วย โอ้โห น่าทานจังเลย ได้ทั้งโปรตีนจากกุ้ง จากไข่ดาว แล้วก็ยังมีคุณข้าวสวยที่ให้คาร์โบไฮเดรตด้วย แล้วไหนจะคุณผักอีกมากมาย มีทั้งคุณแครอท คุณถั่วลันเตา แล้วก็คุณข้าวโพดด้วย มีผักหลากหลายสีเลย แล้วก็ยังมีคุณส้มฝาแฝดที่ให้วิตามินอีกด้วยนะ น่ากินทั้งนั้นเลย ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน